เช้าวันหนึ่ง เมืองที่เคยคึกคัก กลับเงียบผิดปกติ ก่อนที่เสียงระเบิดจะดังขึ้นจากขอบฟ้า มันไม่ดังมาก แต่ดังพอให้ทุกคนรู้ว่า สงครามมาถึงแล้ว ข่าวลือกลายเป็นความจริง ร้านค้าปิด ไฟฟ้าดับ โทรศัพท์สัญญาณขาดหาย และคำถามเดียวที่ทุกคนคิดเหมือนกันคือ เราจะรอดยังไง ความตื่นตระหนก ผู้คนวิ่งออกจากบ้าน บางคนถือเงิน บางคนถือของ แต่หลายคนไม่รู้จะถืออะไรดี ชายคนหนึ่งชื่อนาที ยืนมองความโกลาหล เขารู้ว่าความกลัวทำให้คนตัดสินใจพลาด เขาจึงบอกตัวเองว่า ถ้าอยากรอด ต้องคิดให้ช้าลง แต่ลงมือให้เร็วขึ้น นาทีไม่วิ่งตามฝูงชน เขากลับเข้าบ้านและหยิบเพียงห้าอย่าง น้ำ อาหารแห้ง ยาประจำตัว ไฟฉาย วิทยุแบบใช้ถ่าน เขารู้ว่า เงินซื้ออะไรไม่ได้ ถ้าไม่มีของให้ซื้อ คืนแรกของสงคราม เมืองมืดสนิท นาทีปิดไฟ ปิดเสียงทุกอย่าง ไม่ต่อไฟ ไม่ส่งสัญญาณ ในสงคราม คนที่โดดเด่นที่สุดมักเป็นคนที่หายไปก่อน วันที่สามอาหารเริ่มขาด นาทีพบเพื่อนบ้านอีกสี่คน ไม่มีใครมีครบทุกอย่าง แต่เมื่อรวมกันทุกคนมีพอ พวกเขาแบ่งหน้าที่ เฝ้ายาม หาอาหาร ดูแลคนเจ็บ คนเดียวอยู่รอดยาก แต่กลุ่มอยู่รอดนาน สงครามไม่ได้ฆ่าคนด้วยระเบิดอย่างเดียว มันฆ่าด้วยความไม่รู้ วิทยุเครื่องเล็กบอกข่าวสำคัญ พื้นที่ไหนปลอดภัย พื้นที่ไหนต้องหลบ ใครฟังข่าวเท่ากับมีโอกาสรอดมากกว่า เมื่อข่าวบอกว่าเมืองจะถูกโจมตีหนัก หลายคนหนีทันที แต่หลายคนไม่กลับมา นาทีรอ รอจนแน่ใจ แล้วเลือกเส้นทางรอง ไม่ไปพร้อมฝูงชน ไม่ใช้ถนนหลัก การหนีแบบไม่มีแพลน คือการวิ่งเข้าหาอันตราย เด็กคนหนึ่งร้องไห้ทุกคืน ผู้ใหญ่หลายคนเริ่มหมดหวัง นาทีเล่าเรื่อง ปลอบใจ เตือนทุกคนว่า ตราบใดที่เรายังมีสติ เราจะไม่แพ้ สงครามทำลายร่างกาย แต่ถ้าปล่อยให้มันทำลายใจ เราจะแพ้ก่อนกระสุนจะมาถึง หลังหลายสัปดาห์ เสียงระเบิดค่อยๆหายไป ควันจาง ท้องฟ้าเริ่มกลับมาเป็นสีเดิม คนที่รอดไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุด แต่คือคนที่ หนึ่ง ไม่ประมาท สอง รู้จักรอ และ สาม ไม่ทิ้งกัน เมื่อสงครามจบ นาทีหันกลับไปมองเมืองที่พัง เขาพูดกับตัวเองว่า เรารอดไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะเราเตรียมใจและไม่ลืมความเป็นมนุษย์ และนี่คือสิ่งที่สงครามสอนคนที่ยังมีชีวิตอยู่